สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ realme นะครับ นั่นก็คือ realme C สามสิบสาม นะฮะสำหรับรุ่นนี้ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ด้านหลังกล่องเนี่ยแจ้งสเปคอะไรไว้บ้าง ก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่เนาะ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี เอ ไอ ด้วยนะ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ใช้เป็นตัว Unisoc ที หกหนึ่งสอง นะฮะ แล้วก็ชูในเรื่องของการดีไซน์ที่บางมากนะครับ Ultra Slim แปดจุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาแกะกล่องพรีวิวตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยครับเปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับกล่องเล็กนะครับ กล่องเล็กเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ จะมีแค่คู่มือการใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับตัวเครื่อง realme C สามสิบสาม นะฮะ เดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะครับ ในส่วนของอะแดปเตอร์หัวชาร์จเนี่ยขาปลั๊กจะเป็นขาแบนนะครับ ในส่วนของการจ่ายไฟเนี่ยรุ่นนี้จ่ายไฟสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบ วัตต์นั่นเอง ส่วนสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ realme C สามสิบสาม นะครับ สีที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ หรือว่าสี black นั่นเองนะ ด้านหลังของตัวเครื่องจะมีลักษณะเป็นงานมันวาวนะครับ จะมีประกายแบบว่านี่ไงเห็นไหมอ่า ประกายแบบว่าเส้นตรงนะฮะ จากด้านบนลงมาด้านล่างทุกคนเห็นไหมนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฝาหลังของเขาเนี่ยมันจะมีประกายเพชรระยิบระยับเนี่ยทั่วฝาหลังไปหมดเลยนะ เนี่ยถ้าเรามาดูใกล้ๆแบบนี้นะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันจะมีประกายเพชรเนี่ยทั่วฝาหลังไปหมดเลย ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยด้านหลังจะมีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมดสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี อยู่ด้วยนะ โอ้โห สีดำนี้ต้องบอกว่าสวยมากทุกคน เครื่องจริงนี่คืออย่างหรูเลยนะ ดูสิ แล้วก็จะมีโลโก้ realme นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายด้านล่างตัวเครื่องแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งสีที่ผมได้มานะครับ นั่นก็คือสีบลูนั่นเองนะครับ มันจะเป็นบลูแบบว่าฟ้าอ่อนๆ อมเขียวนิดๆประมาณนี้เนาะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าลวดลายกราฟิกที่เป็นแนวพุ่งๆแบบเส้นตรงเหมือนกันเลยกับตัวสีดำนะครับ อ่ะมาดูใกล้ๆกันหน่อย ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าสีบลูเนี่ยมันก็จะมีประกายระยิบระยับทั่วฝาหลังไปหมดเช่นเดียวกันนะครับ นี่ โอ้โห สวยมากทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันหน่อยนะว่าสีดำกับสีบลูเนี่ยตัวไหนมันสวยกว่ากัน ตัดสินใจไม่ถูกจริงๆนะ คือสีดำมันก็แบบว่า เรียบหรูดูดีนะครับ ลวดลายกราฟิกอะไรแบบนี้มันเห็นได้อย่างชัดเจนมากกว่าเนาะ ส่วนสีฟ้าหรือว่าสีบลูเนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะครับ มันจะเป็นสวยแบบสไตล์หวานๆนะทุกคน ส่วนการดีไซน์ของหน้าจอนะครับ ยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะครับ ขอบของหน้าจอก็อาจจะหนาสักเล็กน้อยนะ เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน เริ่มจากฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะ มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องว่างเปล่านะครับ ไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตเลยครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น เอช ดี Plus นะ สีสันของหน้าจอจะประมาณนี้ทุกคน เวลาเอียงก็อาจจะมีมืดๆบริเวณขอบนะครับ อาจจะมีเงาสะท้อนเนาะ ก็ตามเกรดราคานะ เออ ต้องว่ากันแบบนี้ ส่วนอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับทุกคน นั่นก็คือ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อาจจะไม่ได้ลื่นมากนะ แต่ข้อดีของมันก็คือมันช่วยประหยัดแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ รองรับการใช้งานสองหน้าจอได้ไหม ราคาประหยัดเนี่ย โอเคนะครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะ ด้านบน Facebook ด้านล่าง YouTube อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถทำเป็นพวกหน้าต่างลอยได้นะ จะแบ่งได้แค่สองส่วนด้านบนกับด้านล่างแค่นี้นะครับ มาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันหน่อยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ซี พี ยู เนี่ยใช้เป็นของ Unisoc ที หกหนึ่งสอง นะครับ การ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี ห้าเจ็ด นะ ผมว่า ซี พี ยู ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่าพวก MediaTek ที สามห้า จี สามห้า นะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ มันจะมีพวก ซี พี ยู หัวใหญ่อยู่ด้วยนะครับ นั่นก็คือตัว Cortex เอ เจ็ดห้า เนี่ย มีมาให้ใช้งานถึง สอง หัวเลย อีก หก หัวเล็กนี่จะเป็น Cortex เอ ห้าห้า นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมได้อย่างดีแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกันกับในเรทราคาแค่ สี่พัน กว่าบาทนะ โอ้โห ผมว่าได้ ซี พี ยู ตัวนี้มาเนี่ย ถือว่าคุ้มค่าแล้ว มาดูกันหน่อยนะครับว่าผลคะแนน AnTuTu เนี่ยได้ไปเท่าไหร่นะครับสำหรับคะแนนรวมได้ไปทั้งสิ้น สองแสนหนึ่ง หมื่นสองพันสี่สิบห้า คะแนนนะครับ เป็นคะแนนของ ซี พี ยู เนี่ย หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คะแนน คะแนนของการ์ดจอจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม คะแนนนะครับ ในส่วนของ RAM กับ ROM เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM สี่ กิกนะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ หกสิบสี่ กิกนะ ระบบจะใช้ไปแล้วประมาณ สิบเจ็ด กิกนะครับ ผมก็โหลดพวกแอปพวกเกมมานิดๆหน่อยๆเนาะ อ่า พื้นที่การใช้งานจะเหลือประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าบอกว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยมันเหลือน้อยข้อมูลเยอะเนี่ยสามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์เลยครับ มาดูกันที่เรื่องของกล้องกันหน่อยทุกคน กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะเนาะ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยมีไม่ใช้งานทั้งหมด สอง ตัวนะครับ กล้องหลักความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นกล้อง Portrait นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน น่าเสียดายนิดนึง ไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วนะ รุ่นนี้รองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์เท่านั้นเองครับ เรามาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน อ่ะ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นในส่วนของงานวิดีโอนะครับ วิดีโอที่สามารถอัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ แล้วก็จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate และ เอ่อ สี่ร้อยแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ นี่คือวิดีโอกล้องหลังนะ หมวดหมู่ต่อมานะครับ จะเป็นหมวดหมู่ของการถ่ายรูปนั่นเองนะครับการถ่ายรูปเนี่ยตัวนี้ เอช ดี อาร์ เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้นะครับ อันนี้เป็น auto เนาะ โอเคนะครับ คือมันจะเป็นแบบเลือกได้นะครับ นั่นก็คือเลือกเปิด เลือกปิด หรือจะตั้งเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ในส่วนของหมวด Beauty เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะปรับพวกค่าความเนียนของผิวได้ด้วย ลบรอยหลุมสิว เพิ่มความสดใสอะไรแบบนี้นะครับ ปรับให้หน้ามันเพียวมันเล็กลงปรับรูปแบบของปากให้เป็นเฉดสีต่างๆ อะไรแบบนี้เนาะ เออ ตัวนี้ถือว่าปรับได้หลายแบบมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพบุคคลนะครับ หรือว่าการถ่ายแบบ portrait นั่นเอง สามารถที่จะเลือกค่า F ได้นะครับ นี่ อ่า ต่ำสุดเนี่ยจะเป็น เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ อ่า ระดับที่เหมาะสมผมว่าประมาณสัก เอฟ สองจุดศูนย์ เนี่ยกำลังดีนะครับ แต่ถ้าเป็นการถ่ายแบบ portrait เนี่ยไม่สามารถที่จะปรับเอ่อพวกความเนียนของผิวได้ ปรับรูปแบบของใบหน้าอะไรแบบเนี้ยไม่สามารถทำได้นะครับ หมวดหมู่เพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของหมวด Pro นะครับ Panorama โหมด Time Lapse นะครับ แล้วก็โหมดที่ใช้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล อ๋อ มีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานด้วยนะตัวนี้นะครับ นี่สามารถใช้งานในส่วนของโหมดกลางคืนได้ด้วย แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยไม่ได้นะ จะใช้ได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้น เอามาฟังเสียงลำโพงกันหน่อยนะครับ เทสมาให้ฟังแบบพอเป็นน้ำจิ้มก็แล้วกันนะตัวนี้ผมเปิดสุดเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าเปิดสุดเนี่ยลำโพงมันจะแตกหรือเปล่า
มันจะเป็นเช่นไร วันหนึ่งเกิดมีลมแรงแรง
เสียงค่อนข้างใสนะครับโทนเสียงจะเป็นออกแนวแหลมๆหน่อยเนาะ
พัดไปไกลเธอมากไป ฉันก็รู้ตัวว่าเราเป็นความสุขแค่เพียงเล็กน้อย
เบสบางมาก <laughs>
ที่ได้ใกล้เธอ
โดยรวมนะโทนเสียงของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นออกแนวแบบแหลมๆหน่อย
แล้วถ้าสักวันเธอพบ
อ่ะโอเค เดี๋ยวพรีวิวแกะกล่องเราประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน และนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ realme C สามสิบสาม นะครับ กับราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมว่าจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของ ซี พี ยู แหละที่ถือว่าให้มาดีเลยนะครับ เป็น Unisoc ที หกหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็กล้องหลักที่ให้ความละเอียดมามากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนาะถ้าจะให้ติเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของพอร์ตชาร์จนะครับ ที่ใน rate ราคา สี่พัน กลางๆเนี่ย จริงๆ Micro ยู เอส บี เนี่ยไม่น่ามีแล้วนะ เพราะว่าหลายๆแบรนด์นะครับ ก็ให้ Type C มาแล้วเด้อ <laughs> อ่ะโอเคนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจสินค้านะ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ ลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยจะเป็นลิงก์ของทางแบรนด์ Realme โดยตรงนะครับ มั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งเนี่ยจะเป็นของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ